สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ ศูนย์ กับ เก้า นะครับผม สำหรับ ศูนย์ นะครับผมก็มา ศูนย์ ห้า นะครับผม ในรอบ เฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็มา หนึ่ง ศูนย์ สายวิ่งสายรูดจะได้ หนึ่ง ศูนย์ นะครับผมในรอบปกตินะครับผม แล้วก็ เก้า ศูนย์ ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็เข้าสามน้อยนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ สอง กับ สี่ นะครับผม สำหรับ สอง ก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า และก็ สอง เจ็ด นะครับผม สำหรับ สี่ ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด และก็ สี่ แปด นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ สี่ กับ สอง นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ แปด แปด นะครับผม สำหรับชุดสามตัวก็จะมีหนึ่ง สอง สาม เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง และก็หนึ่ง สี่ สามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ